สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ อันนี้ผมก็พามาเที่ยวฝายเหมือนเดิมนะครับนะ แต่ว่าวันนี้ มาอยู่ตรงจุดที่ ตรงที่น้ำล้นนะครับนะ ตรงที่ฝายน้ำล้นนะครับเนี่ย เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้มาถ่ายนะครับนะ เพราะว่าฝนตก ทั้งเกือบเกือบทั้งคืนแล้วก็เกือบทั้งวันนะครับ ที่พายุ โนรูเข้านะครับนะ ก็ที่เรียกภาษาบ้านเราก็คือพายุไม่มีรูนะครับนะ <laughs> นี่ขนาดอยู่แค่แถวอีสานนะครับนะ แต่ว่าภาคตะวันออกก็ยังโดนหางนะครับ ฝนตกเมื่อวานน้ำ น้ำ ผ่านแรงกว่าเดิมนะครับ น้ำไหลเชี่ยวแรงกว่าเดิมเพราะวันนั้นมาถ่ายน้ำไม่ได้ไหลแรงขนาดนี้นะครับ นะวันนี้ผมก็ขอ เข้าเรื่องพูดนิดหน่อยนะครับ ก็ ผมมาถ่ายคลิปฝายนะครับ มาถ่ายคลิปฝาย ที่หลายๆวันผ่านมานะครับนะ ไม่รู้ผมผมก็ทำคลิปนะ เออเพื่อที่จะมีคนมาซับเพิ่มมั่งอะไรมั่ง กลับกลายเป็นว่าโดน report นะครับนะ ก็โดยรวมก็โดน report หายไปสองคนนะ จากสามร้อยห้าสิบหกอันนี้เหลืออยู่สามร้อยห้าสิบสี่นะครับนะเออ สงสัยคลิปผมมันไม่น่าดูนะครับนะก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่า บรรยากาศอย่างนี้มันก็ใช่ว่าจะหาดู ง่ายๆนะครับนะ มันต้องเป็นหน้าของมันนะครับเนี่ย นะถ้า หน้าหนาวก็ต้อง หมอกนะถ่ายหมอกให้ดู หน้าฝนก็ต้องมาถ่ายหมอกฝนให้ดูนะครับ วันนี้ที่ไม่ได้มาถ่ายเช้าก็เพราะว่า ตื่นสายนะครับนะนอนเพลินนะครับ โอ้ ก็ไม่มีอะไรถ่ายต่อนะครับ นะก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับนะเดี๋ยวถ้าว่างผมก็มาถ่ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ